นี่น้องไวลินโอ้โหนี่นะครับท่าทางการเล่นบ้านบอลของเขาสนุกมากไวลินไวลิน น้องไวลิน โอ้โหมันมากเลยลูก เด้งเด้ง สนุกไหมลูก สนุกไหมคะ
สนุก
เอ้าหน้าตาคนสนุกเลย อันนี้ต่อ ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปข้างบน โอ้ย สนุกไหมลูก ไปสไลเดอร์ข้างบนไหมคะ ขึ้นไม่ไหวต้องเวนนะ ไปลงไปเดิม น้องลีเหนื่อยไหมลูก ดูขับเป็ดเหนื่อยไหมคะ ขึ้นเป็ดอยู่เหรอ โอ้โหดูดูท่านี่ลูกสาวนะครับเนี่ย สุดยอด ดูดู
หมดเวลา
ดูโอ้โหตีลังกามันมาก เต้นอีกที่ต้องเล่น ตีลังกา
ตรงนั้นแต่ เพิ่มเร็วขึ้นอ่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าจะตายหรอก
เล่นนี่เลยค่ะลูกไปสไลเดอร์ข้างบนไปเร็ว
โอเค
ไปเลยสไลเดอร์ข้างบนเลย ดูท่าเต้นดูท่าเต้น เอารีบบ๊ายบายลูกบ๊ายบายหน่อย น้องลินบ๊ายบาย ไปดู
ไม่ไปไหน ถ่ายเดียวเอาไว้เลย
อ๋อค่ะ โอ้หลับไปแล้ว ดูท่าเต้น ไปสไลเดอร์ข้างบนไหมลูก ทำไมไม่ขึ้นบันไดไปแล้วลูก เอาขี้เกียจเหรอ โอ้ดู บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายเดี๋ยวมาติดตามห้องน้องลินอีก
อยากเอาอีก
อ่าอีกโอเคโอเคไปเล่นข้างบนต่อเลยพ่อไทย ไม่ยอม ไม่ยอมบ๊ายบายเลย โอ้นี่นะฮะลูกสาวนะครับเด้งดึงเด้งดึงอย่างนั้นเลย สนุกไหมครับลูก
มาแล้ว
สนุกไหมคะ อ้าวไหนแล้วมาสไลเดอร์เหรอ
เอาน้องกลับไปเลย
โอ้โดนน้อง โดนเจ็บ <laughs> ชนกันเนี่ย เออ
กันดี เอาตัวเหมือนกัน
อ๋อชนเหมือนกันใช่ไหม เจ็บไหมชนเมื่อกี้
จะกินอันนี้กินโดยสาร
เอาบ๊ายบายบ๊ายบายพ่อหน่อยบ๊ายบาย
No
เนี่ย
อืม อืม
ครับ
ไม่เป็นไร
ลิน